เฮ้ยเออคนที่เป็นเพื่อนเรากดติดตามเราและเป็นเพื่อนเราเนี่ยไม่ว่าเพื่อนเราเนี่ยจะทำวิดีโอเป็นคลิปเป็นวินาทีหรือคลิปเป็นชั่วโมง เราก็จะดูของเพื่อนเราจนจบนะจบคลิปนะ เราไม่เคยเห็นแก่ตัวนะ คนที่เป็นเพื่อนเรากดเป็นเพื่อนเรานะเราเนี่ยมีแต่กดเกิน ที่จะเป็นเพื่อน ไม่เคยมีที่จะไม่กดเป็นเพื่อนหรือตอบกลับนะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะลืมตัวไปว่า ตัวเองก็มาจากพื้นฐานที่ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรก็มีความมุ่งหวังตั้งแต่ตอนแรกว่าตอนยังไม่ดังนะ ก็อยากให้มีคนติดตามเยอะๆอยากมีเพื่อนเยอะๆนะแต่พออยู่มาไม่นาน ลืมตัวนะ คนอื่นเขาอาจจะไม่พูดอย่างเรานี่ แต่เราจะพูดเป็นกระบอกเสียงให้นะเห็นมีหลายโพสต์เห็นมีหลายช่องเลยนะที่ไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลย ถือว่ากูมีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านร้อยล้านพันล้านกูไม่สนใจใครทั้งนั้น บางช่องเนี่ยไม่มีผู้ติดไม่มีไม่กดติดตามใครสักคนเลยเนาะเออ คนเราก็รักกันบ้างนะครับ เป็นผู้รับแล้วก็เป็นผู้ให้บ้าง